ทุกคน เริ่ม9โมงเช้า เลิก6โมงเย็น มีแลบวันนี้ทุกคน อันนี้เสื้อแล้วก็แว่นตาที่ ให้ทุกคนดู เมื่อย
ได้แล้วจ้าทุกคน ไก่อบเราได้แล้วได้แล้วจ้าอุ๊ยร้อนๆเลย ทุกคนมื้อค่ำวันนี้โอ้โหค่ำเลย 6:30แล้วทุกคนรออเล็กเนาะอเล็กตอนแรกบอกว่าเลิก5 โมงเสร็จแล้วอ้าวเลิก6 โมงแม่แล้วก็ทำอาหารจนเย็นแล้วทุกคน อันนี้ก็คือวันนี้เป็น น่องไก่ซอสบาร์บีคิวจ้ะก็คือน่องไก่อบเนาะทุกคนอันนี้เป็นซอสไข่ที่เราเคยทำให้ดูแล้วเนาะทุกคนเนาะผงสำเร็จจ้า อันนี้เป็นผักต้มเนาะจ้ะก็มีมันฝรั่งแล้วก็แครอทแล้วก็ ถั่วลันเตาแล้วก็ถั่วแขก นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวไปจัดจานจ้ะทุกคน กี่ชิ้นดิ
3 4 Det ser så godt ut.
ไม่รู้ กดไม่กดไม่รู้3-4 ชิ้นอ่ะ ไป
โอ้ คุณแมทธิว หวานตรงนั้นแล้วก็ ราดผัก กินเหมือนแม่เลย
อันไหนของเล็ก อันนี้ของแม่
อันนี้ของแม่
เอาอันเล็กของอันเล็ก ใช่ไหมอันไหนตัวเองจองอันไหนล่ะ
Jag tog denมา
เอาอันนี้โอเค
ก็อันนี้ของ
ของใครก็ไม่เป็นไร กินไป ซอสจ้ะ
สูตร
ฉ่ำๆเลย
แล้วก็สุดท้าย
ทุกคน เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคน <laughs> กินไปเนาะ <laughs> อาหารเพื่อสุขภาพมันแมนบอละสูเอ้ยทุกคนจ้านั่นละไปกินข้าวแลงกันจ้า ทุกคนไป ข้าวแลงกันจ้า ลงมา นั่งเลย บักนึงไปใส่อีกลีลาเกินดอกเนาะ มันทุ่มนึงแล้วลูก
Det är mitt fel.
เออ
Det är tydligen inte. Eller hur?
มาลูกมา
Ska säga att det är hans fel. Nej. Mm.
อ่ะนั่งนั่งนั่งกินข้าว เอากินกินกินทุกคนกินข้าวแลงกันจ้ะชวนทุกคนกินแต่ข้าวแลงเนาะจ้ะ
อืม
อยู่เพื่อกินกินเพื่ออยู่จ้ะทุกคนจ้าแซ่บบ่แซ่บก็กินไป <laughs> นั่นแหละทักทายทุกคน
เอาขึ้นไปกี่โมง เอาขึ้นไปกี่โมง
จะทำยังไงก็ได้จะจับจะใช้มีดใช้ส้อม
ผมอยากใช้มีด
นี่นี่นี่เอาอันนี้ก่อน
ผมอยากใช้มีดทุกคน เฮ้ย โอเคบรูซก็ทำฟิล์มบิ
เอา ลองชิมดูว่าเป็นยังไง นุ่มหรือเปล่า
Ja.
อย่าเพิ่งใส่ซอสกินไก่ที่หมักก่อน
อืม
อืม
โอเคไหม
อืม
แซ่บครับ
แซ่บแซ่บ
โอ้อร่อยขอซอสด้วย
เอาซอสนิดนึง
อืม
ไก่นุ่ม
นุ่มมาก อืม
เสียงนกเข้ารัง
อืม
โอ้ยกินไป
อืม อืม
ไก่มันนุ่มแล้วแม่เอาผักกินกับซอสเฉยๆ
อืม ไก่มันนุ่มครับ มันบอกแล้วทุกคนวันนี้ไปโรงเรียน9 โมงเช้าถึง6 โมง อีหยังละสูทุกคน
เรียนหนักมาก
อืม แต่ว่าตอนจบ เหลืออีก5 ปีผมจะ ขอบคุณตัวเอง
ใช่
ที่เรียนหนัก
ขอบคุณตัวเองที่เรียนหนัก
อือหือ
คนแรกที่ต้องขอบคุณคือขอบคุณตัวเอง
อือหือ
ที่ขยัน
ก็ตอนนี้ผมบ่น แต่ผมรู้ ผมจะขอบคุณตัวเอง ตอนจบ
เอามันก็บ่นได้เวลาเหนื่อยๆทุกคนก็บ่นเป็นเรื่องธรรมดา
อือฮึ
นี่สี่ชิ้น
ตัวเองได้เยอะกว่าเขาได้5ชิ้น
อืม ได้ห้าชิ้น
ก็ตัวเองขอแม่อีก1ชิ้นไง
อืม ขอบคุณเนอะ เดี๋ยวข้าว
Jag fick ingen sås.
หิวข้าวทุกวันนะลูกเนาะ
นี่ วันนี้มีแลบทุกคนที่ผมบอกตอนเช้า อยากมาก
อยู่ในห้องแลบทั้งวันเหรอวันเนี้ย
อืม ทั้งวัน
ทั้งวัน
ผมไม่เข้าใจอะไรเลยทุกคน เดินวน เดินวนพูดกับตัวเอง
เดินวนคุยกับตัวเอง
ครับ
อย่างละสู
คุยได้ ไก่นุ่มมากทุกคน
อืม
นุ่มละมุนมาก
ว้าวกินกับผักอืม
ช่วงนี้ทำคลิป ไม่ประติดประต่อขออภัยท่านผู้ชม
อืม ตอนนี้มันยากนิดนึง ว่า ผม บางวันผมเลิกสายมาก อืม แซ่บปะเนี่ย สิบโ
อร่อย
อร่อยมาก
ไม่ผักต้มเฉยๆก็อร่อยกินกับครีมซอสไข่อ่ะ
อืม
แซ่บไปเลยทุกคนแซ่บจริง
มันฝรั่งต้มเฉยๆอ่ะ แม่กับแม่ทิวชอบแบบราดซอสฉ่ำๆใส่ซอสเยอะๆมันอร่อย
อืม ครับ อร่อยมาก
โอ้ย
กินสองชิ้นครับ
อืม กินไป มันกินง่าย
กินง่าย กินกับมือ
อืม
จริงๆน่องไก่เนี่ยแม่จะเอามาทอดนะ ก็เลยว่าโอ้ยทอดเรากินบ่อยแล้วเดี๋ยวเอามาอบซอสบาร์บีคิวแล้วกัน
อืม
อร่อย
เอามาก
อร่อยนุ่ม
นุ่มมาก Det var faktiskt gott med sås.
หืม
Det var gott med sås.
ซอสไข่อืม
Mm.
อืม มันนุ่ม
ไก่ อืม ขอตรงนั้นได้ไหม ข้างบนไม่ใช่ข้างบนข้างบน
ไม่ใช่แจ่วนี่
อ้าว
รู้ว่าตัวเองไม่กิน เอ็นไก่
เอ็นไก่
เออข้อไก่
กอไก่
คอไก่ อู้สามชิ้น เมื่อแล้ว
หมดเลย
ผักมันจะตกลงจากจานนะลูกเขี่ยมันมาหน่อยอืม อืม
Jag får en till papper.
You can take mine. Okay.
หมดแล้ว
อืม มันผมบอก มันมี อ๋อ เหมือนร้านที่โรงแรมที่ซื้อสอนขนมขนมปัง มันแพง <coughs> มันแพงทุกคนแต่มันมีหลายอย่าง แบบว่าเล็กมากจริงมั้ง หลายอย่าง
ก็ซื้อในโรงเรียนนั่นแหละ
ไอติม ผมซื้อ
กินไอติมอีกแล้ว
โรงเรียน โรงเรียนแมทธิวก็มี
เนาะ ไอ
มันเล็กเล็กมาก
เล็ก ถ้าเป็นคนไทยก็จะเรียกแบบร้านสหกรณ์
อืม
สากอน
เมื่อก่อนตอนแม่เป็นเด็กนักเรียนประถมก็จะมีร้านค้าในโรงเรียนเขาเรียกว่าสหกรณ์โรงเรียน
ซื้อเครื่องดื่มซื้อคุกกี้
อืม อืม
บราวนี่
หรือขนม
อืม Det er godt.
อืม
Og så litt dyrt.
อืม ตอนเป็นเด็กเขาก็แบบว่าใครที่ซื้อขนม เขาก็จะเขียนไว้ว่าเออซื้อเออสมบูรณ์สุขจิตซื้อขนมกี่บาทอะไรเงี้ยเขาก็จะเขียนไว้ ถ้าเราซื้อบ่อยๆเราก็จะมีเงินปันผลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ซื้อบ่อยไม่เคยได้เงินอะไรกับเขาเลยนะซื้อของสหกรณ์เพราะไม่มีเงินซื้อขนม
อืม
นานๆถึงจะได้แบบ ซื้อไอ้ลูกอมฮอนน่ะทุกคนที่แบบ1 บาทได้10 กว่าเม็ดอะไรเงี้ย เออสมัยนู้นน่ะ
อืม
นานๆถึงจะได้กินไม่เคยได้อะไรกับเขาหรอก อืม
De fick inte godis på dem.
อืม ไม่หรอ
อืม ไม่ค่อยได้ตังค์ไปโรงเรียน
อืม
อืม
ไม่มันไม่มี
อืม ผมกับน้องกินอยู่บ่ขนมตอนเป็นเด็ก
หัวกินเยอะกว่าแม่ double ร้อยแล้วมั้ง
อย่างเอ้ย
อืมมันไม่มี ถ้าวันไหนแม่ได้ไปสับมันลอกปอสับมันจ้างลอกปอรับจ้างอย่างเงี้ยเอออันนั้นก็จะได้กินอยู่แต่ส่วนมากก็ เงินก็ให้ยาย
อืมแต่ว่า
ไปทำงานกลับมาเงินให้ยายหมด
อืม
อืม
ตอนอยู่ประเทศนอร์เวย์ ไอ
อะไรยังไอทุกคน
มันไม่ไอทุกคนแต่ว่า
คันคอ
มันคันคอ
ก็ไอ
มันทำให้ไอ
อืม
มันคันคอแอม รู้ไหมทุกคนตอนหายใจแล้วมันจะกระจี
อืม
ตอนอยู่ประเทศนอร์เวย์ หลายครั้งจะไป ซื้อขนมลูกอมที่ประเทศสวีเดนแล้วก็มา
อ๋อ
เพราะว่ามันถูกถูก
ตอนเราอยู่ประเทศนอร์เวย์
อืม
ถ้าวันไหนแม่ไม่ได้ทำงานเสาร์อาทิตย์อ่ะ ก็จะพากันขับรถข้ามเขตชายแดนมาประเทศสวีเดน มาซื้อของไปตุนไว้อืม เพราะตอนนั้นอ่ะค่าเงินแบบสวีเดนนอร์เวย์อ่ะ
อืม
มันต่างกันเนาะทุกคนก็คือนอร์เวย์เขาจะเงินเขาจะแพงมากคือเงินเขาจะแบบ เออ นอร์เวย์เราก็เลยต้องขับรถจากนอร์เวย์อะมาเขตฝั่งชายแดนสวีเดนนอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ยมาซื้อของ ก็จะซื้อขนมซื้ออะไรไปเยอะ ไปให้แมทธิวอเล็ก
เย้
ขับรถประมาณ4 ชั่วโมง
อืม
ใช่ สนุกอยู่
อืม พอมาถึงเราก็จะมากินร้านพิซซ่านะ
อืม Ja.
ตรงนั้นน่ะ
Så gott.
Du var jättegott.
พิซซ่าเคบับอะ
Mm.
แมทธิวก็ชอบตั้งแต่นั้นเนี่ย อืม
Ja.
ใช่
Och det var så pommes älskade.
Hon gick med sin zebratröja.
Mm.
Hon gick med sin zebraklänning
Mm.
som du ska sova med.
Mm.
Wow. Och slängt den.
Alltså den gick sönder.
Ja.
Mhm. Ja, vad?
อะไรอ่ะ
เสียงดังให้หนักหยอง
อืม อืม
ยังไหมเอ้ยมันหกผัด มันหก นี่
ได้ไหม ว่าเขาทำไมหกวะ ยองเอ้ย ระวัง ดูก่อนว่าแมทธิว ไหนโอเคระวังหยอง
ระวังแล้ว
เฮ้ย ต้องสอนพี่ทุกคน
อืม
มันเหนื่อย
อืม สอนพี่เหรอ
ทุกวัน
ทุกวัน
Yeah.
เมื่อวานนี้คิดถึงเขานี้ เมื่อวานนี้น้องคิดถึง
Bror.
Jag sa att nu när du inte är här så är det ingen som klagar på mig.
Så du vill att jag är här och klagar på dig?
Nej, jag vill inte att du är här och klagar på mig.
Alexander, jag började klaga på honom. Då sköld sa han. Det är bättre när Alexander, när inte han är här så kan ingen klaga på mig.
คิดถึงใช่ไหม ใช่ไหม คิดถึงผมบอ
ก็บอกว่าคิดถึงเขาก็เสร็จแล้ว
คิดถึงผมบอ
อืม
จริงบอ
อืม
มันไม่จริงหรอก
อ่ะเขาบอกคิดถึงกันแล้วก็ไม่
ดู เขาก็ใช่มันไงทุกครั้ง
เออ เออ
อ้าวไม่คิดถึงหยอง
เออ
สมน้ำหน้า
ทีหลัง เออ
คิดว่าผมคิดถึงน้องบอ
บอก
บอ Nej, jag skojar bara.
คิดถึงมันเหงาปาก
Nej, han tänker inte på mig när han är ute.
Bror.
Han føler ensom hvis det han ikke klager over deg
Vem?
Ja,
någonting.
för det är min daily routine, för det finns så mycket att säga. Det finns så mycket att säga, alltså det är sån min sån vana.
Vana.
Ja. Comprendés?
คือแมทธิวอ่ะเขาก็คิดถึงอเล็กนั่นแหละแต่เขาแบบว่า ไม่อยากเสียฟอร์มไงทุกคนไม่อยากเสียฟอร์มส่วนอเล็กน่ะถ้าเขารักเขาก็บอกว่ารักถ้าเขาเกลียดเขาก็บอกว่าเกลียดถ้าเขาชอบเขาก็บอกว่าชอบถ้าเขาไม่ชอบเขาคือก็ไม่ชอบเขาจะทำหน้าหยีๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนแมทธิวอ่ะเขารักเขาก็จะมาดเขาเยอะคือปากแข็งอ่ะ
อะไรเยอะ
ปากแข็ง
เออ
อืม
ปากแข็งอ่ะ
เหมือนกินไอติม
อืม
ปากแข็ง น้องเอ๋ยจะใส่อะไร
ก็คิดดูว่าทำไมแม่ถึงบอกรักแมทธิวกับอเล็กทุกวันทำไมต้องอายล่ะลูก
อืม
อืมอายหรือเปล่า
ไม่ต้องอาย
เออแม่ก็บอกว่ารักนะแมทธิวรักนะอเล็กเนาะก็รักทุกวันก็บอกรักทุกวัน
อืม ไม่ต้องอาย
เราไม่จำเป็นต้องอายบอกรักครับเรายังกอดกันอยู่เลยนะโตแล้วยังกอดกันอยู่เลยไปไหนก็ยังกอดยังหอมอยู่เลยไม่เห็นต้องอายนี่ลูก
อืม
มันอายแล้วเหรอเพราะว่ามันเป็นวัยรุ่นใช่ไหม
อะไร
ฮะ
อะไรกว่า
อเล็กอายกว่าเหรอ
ตอนแม่กอดหรือ
อีหยัง
ไม่ถ้าข้างนอกเขาก็เออโอเคข้างนอกเราก็จะแบบเราก็เออแล้วแม่ก็เข้าใจวัยรุ่นไง
จาก อืม
จะกอดจะหอมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะอันนี้เรายังกอดกันอยู่เลยใช่ไหมเราไม่อายไงเราอยู่ที่บ้านเราก็บอกรักกันได้นี่ครับลูก
อืม
อืมแม่ก็ทำให้เห็นอยู่ทุกวัน
Blir det här en video för att klaga på mig igen?
ถ้า ไม่ใช่ถ้าเราออกข้างนอกแม่ก็เข้าใจไงใช่ไหมล่ะ
ใช่
ถ้าออกข้างนอกแม่ก็เข้าใจกว่า
อืม
อืมเข้าใจวัยรุ่นไงข้างนอกก็ไม่เป็นไรไงแต่ข้างในเราก็บอกรักทุกวันก่อนไปโรงเรียนก่อนไปทำงานก่อนอะไรก็เนาะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
ทำให้มันเกิดความเคยชินเดี๋ยวตัวเองมีลูกมี Hvis du har barn du kan si jeg elsker deg lilla vän så
อืมอืม
du kan si det ใช่ไหม
Ja, det går.
Du også jeg mener begge to
Oj, nej, jag skojar.
Begge to.
Mun.
เปิดเสียงเพลงเด็ก
Nej, mamma.
เอาหยอง
เอาข้าว
ห่อข้าว อับแล้วก็เอาไก่ใส่เหลือกี่ชิ้นนะลูกเอาไปแค่อุ่นแล้วก็อันนี้ก็ได้เลย
อืมครับ
คนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าเดี๋ยวพอกันไหมเนาะจ้าสบายดีสวัสดีเด้อเบิ่งคนนี่
บ๊ายบาย
โอ้ยกินเราอยากสินอนโหลดอ่ะเนาะ
Yeah.
เออ
อืม
นั่นละก็ห่อข้าวอเล็กจ้ะทุกคนมื้ออื่นนั่นละ